สวัสดีครับผม เอฟ ซี มื้อนี้ก็มาพบกันคลิปที่สองสำหรับมื้อนี้นะครับเนาะ สำหรับคลิปที่สองนี่ก็สิเป็นคลิป อ่าเลขทางเลขเด่นอีก สองสูตรนะครับเนาะสองสูตรเดี๋ยวสิมา ปรับอ่าสูตรเด่นสูตรเก่า อีกสูตรหนึ่งนะครับเนาะ อ่าสำหรับ สองสูตรนี่ก็ เดินประกบดีอยู่ครับเนาะ อ่าลอง เอามาจับประกบให้ เอฟ ซี เบิ่งเนาะครับเนาะก่อนเบิ่งก็ขอฝากคำเตือนก่อนครับเนาะ คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมช่องนี้ทำขึ้นเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นสูตรเลขเป็นการคำนวณย้อนหลังตามสถิติ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ หลังจากฝากคำเตือนแล้วเราก็สิมาเบิ่ง สูตรเนาะครับเนาะสำหรับสูตร พ่อน้อยก็ได้คำนวณไว้ ตั้งแต่ สองงวดเนาะครับเนาะแต่ว่าพ่อน้อยบ่ได้ลงช่องว่ามันสูตรมันหลายเนาะครับเนาะ สูตรเด่นหลาย พ่อน้อยก็เลยเฮ็ดเฮ็ดไว้ เฮ็ดไว้เบิ่งเนาะครับเนาะหลังเลขออก สูตรนี้ สูตรนี้พ่อน้อยก็เฮ็ดไว้ ได้สองงวดแล้วครับนี่ งวดที่ออกห้าสามก็ก็เดิน ที่เลขสามนะครับเนาะ งวดที่ผ่านมานี่ก็ ก็เดิน เดินที่เลขหนึ่งเนาะครับเนาะเดินที่เลขหนึ่ง หนึ่งเข้าทางด้านหลักสิบอ่าเลขเด่น ล่างสูตรนี้ ก็ระยะเข้าของเพิ่นก็หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้างวดนี้นะครับเก้างวด เดิน เดินเข้า อ่าเดินจริงๆอยู่นี่ สองงวดเนาะครับเนาะอ่า เดินจริงๆอยู่สองงวดนี่ครับ ที่พ่อน้อยเฮ็ดสัญลักษณ์ไว้ว่า อ่าพ่อน้อยเฮ็ดไว้เดี๋ยวเขาก็เดินมาสองงวดครับเดินเข้า เริ่มเดินที่สองงวด ก็สาม กับหนึ่งหนึ่งวันนี้ พ่อน้อยเสียมา สำหรับ เอฟ ซี ที่ ต้องการเห็นสูตร เลขเด่นสูตรนี้ก็ แคปหน้าจอไว้นะครับเด้อ เด่นล่างสามตัวมาหนึ่งตัว ก็มา สองตัวบ้างเป็นบางครั้งเนาะครับเนาะ อันนี้เราที่มาเบิ่งทาง การคำนวณว่า เราใส่ เลขหลักใดมาคำนวณนะครับเนาะ เราก็สิใส่ หลักร้อย บวกหลักพันนะครับเนาะ บวกกันสองครั้งนี่ครับ หลักพันบวกสองครั้ง อ่าแล้วก็หลักร้อยบวกสองครั้งแล้วก็มาบวกหนึ่งคงที่นี่ครับเดี๋ยวเท่าใดก็นับไปแค่ อ่าเรียงแต้มนะครับเนาะหนึ่งสองสามนะครับ อ่าสำหรับ เอฟ ซี ที่ต้องการเบิ่งเลขเด่นบางคนก็มัก อ่าชื่นชอบ ทางด้านสูตรเลขเด่นเนาะครับเนาะ นี่ครับ มันก็เดิน เดินเข้าสองงวดแล้วนี่ครับ ที่ที่ผมเฮ็ดสัญลักษณ์ไว้ก็คือ อ่าเดินมาแล้วสองงวด เดินมาแล้วสองงวดครับ เดิน ที่ผมเริ่มเฮ็ดไว้ตั้งแต่งวดที่ออกห้าสาม อ่าก่อน เลขออกเนาะครับเนาะ แล้วก็บ่ได้ลงช่องทั้ง อ่า ทั้งสองงวดเนาะครับเนาะ ผมก็เฮ็ดไว้เบิ่งว่ามันสิเดินดีบ่ เมื่อเมื่อเห็นมันเดินแล้วผมก็ เอามาลงให้ เอฟ ซี เบิ่งนะครับเนาะ ทางด้านสูตร ที่สองครับบัด สูตรที่สอง ที่จะมาให้ เอฟ ซี เบิ่งอีกสูตรหนึ่งก็คือ สูตรนี้ครับเนาะ หลัก เราก็สิใส่ เลขหมุนครั้งที่สองหลักร้อย มาบวกหลักสิบครั้งที่สาม นี่ครับ มาบวกกัน บวกแล้วก็ได้ เท่าไรก็นับ ไปสามแต้มคือกันครับสองสามสี่ ครับ สำหรับ เอฟ ซี ที่เขามาใหม่หรือ เอฟ ซี เก่าก็ยังบ่ทันได้เห็นเนาะ สองสูตรนี้เพราะว่าผมเพิ่งจะลงช่องเป็น งวดแรกแต่ว่าผมคำนวณไว้ ตั้งแต่งวดที่แล้วสำหรับสูตรนี้ ก็เดินดีนะครับเนาะก็เดินอยู่ เดินดีครับหลุดแค่ครั้งเดียว เท่านั้นแต่ว่าเพิ่งลงช่อง งวดแรกก็ผ่านครับเอ่อ โอ้ยังยังไม่ได้ลงช่องครับเอ่อลืม อ่าขอโทษขออภัยที่ว่า ลบไปลบมาเนาะ ยังบ่ทันได้ลงช่อง จากสูตรเนาะ อ่าที่เฮ็ดไว้ อ่าแคปหน้าจอแล้วก็ มาเบิ่งตัวเลขเนาะครับเนาะบัดนี้ อ่าสำหรับงวดที่แล้วก็ สูตรนี้ สูตรนี้เพิ่นก็เดิน อ่าเข้ามาทางด้านเลขหนึ่ง ศูนย์หนึ่งสองครับผมคำนวณไว้ อ่า เบิ่งคือกัน ว่ามันสิเดินบ่ ศูนย์หนึ่งสอง เพิ่นก็เดินมาที่เลขหนึ่งครับนี่อ่า ผมคำนวณไว้ตั้งวันที่แล้ว เดินมา เอาทางด้านเลขหนึ่งเนาะ งวด ที่ผ่านมา งวดนี้ อ่าผมก็คำนวณไว้แล้วครับ เอาเลขสองตัวนี้นะครับที่เลข อ่าหลักร้อย ครั้งที่สองแล้วก็หลักร้อยครั้งที่สามมาบวกกัน ผมก็เขียนไว้เรียบร้อยแล้วครับนี่ เขียนไว้เรียบร้อยแล้วครับ งวดนี้ก็ได้หกเจ็ดแปดครับนี่หกเจ็ดแปด เหมือนเฮาที่มาเบิ่ง ทางด้าน ตัวประกบเนาะครับเนาะ ว่าประกบเบิ่งแล้ว ที่เดินดีป่ะทางด้านประกบคู่ ที่เข้าจักงวดที่ส้นกันจักงวด ให้ เอฟ ซี เบิ่งเนาะครับเนาะว่าการตัดสินใจของแต่ละคน สิบ่คือกันครับ บางครั้งก็ เอฟ ซี ก็ตัดสินใจเองก็ถูกครับ นำไปใช้งานก็ถูก บางครั้งพ่อน้อยก็เฮ็ด ออกมา จับให้บ่บ่ถูกคู่ก็คืองวดที่แล้วเนาะครับเนาะ อ่า งวดที่แล้วก็ได้เก้าชุดแต่ว่าก็มีเลข เข้าอยู่ครับออกอ่าเข้าตัวกลับ ออก อ่าหนึ่งสี่พ่อน้อยเฮ็ดให้สี่หนึ่งแต่ว่า อ่าเลขดับมันไปดับผิดพลาดเนาะครับเนาะ อ่าสำหรับสูตรนั้นก็พักไว้นะสูตรดับสูตรที่พลาด วันเฮาก็สิมาเบิ่งตัวประกบ อ่างวดนี้ เริ่มตั้งแต่งวดที่ ออกอ่าเลขล่างออกหนึ่งศูนย์เนาะครับเนาะ ทาง สูตรนี้ก็มี แปด แปดเก้าศูนย์ มีทางเลขเด่นเนาะครับเนาะ เลขเด่นแปดเก้าศูนย์ ทาง สูตรนี้ก็มี หนึ่งสองสาม ประกบกันครับมาประกบกัน ทางสูตรนี้มีเลขศูนย์สูตรนี้มีเลขหนึ่งครับก็ออกหนึ่งศูนย์นี่ครับ ออกหนึ่งศูนย์ มางวดที่สองครับบัด ฝั่งนี้มีแปดเก้า ศูนย์ ฝั่งนี้มีสามสี่ห้าครับ เลขล่างออกห้าแปดมาประกบกันอีกครับนี่ฝั่งนี้มีเลขแปด ฝั่งนี้มีเลขห้า นี่ครับ ออกห้าแปด วันนี้งวดต่อมาสูตรนี้ สูตรนี้หลุดสูตรนี้หลุดครับนี่ วันทั้ง ด้านสูตรนี้ก็เดินต่อนี่ครับเดินต่อ บัดเข้ามาถึงมาเบิ่งงวด อ่า ต่อมาเนาะครับเนาะงวดต่อมา งวดต่อมาก็ ข้างฝั่งนี้มีห้าหกเจ็ดนะครับเนาะ ห้าหกเจ็ดฝั่งนี้ก็มีศูนย์ เก้าหนึ่ง อ่าเก้าศูนย์หนึ่งนะครับเก้าศูนย์หนึ่ง งวดนี้ อ่า สูตรนี้มีเลขศูนย์ครับนี่ เขาเลขศูนย์สูตรนี้มีเลขหก ก็มาประกบอีกครับนี่ศูนย์หก เขาประกบอีก สามงวดแล้วครับ ทางงวดนี้บรุษกับใครอยู่ อ่าเขาประกบอีกสามงวดงวดต่อมา ฝั่งนี้ได้สองสามสี่ ฝั่งนี้ ได้หนึ่งสองสามจนกันที่สองกับสามกับมาเลขสองนะครับ จนกันที่สองกับสามมาเลขสองหลักหน่วย งวดต่อมาครับบัดงวดต่อมาฝั่งนี้ได้แปดเก้าศูนย์ ฝั่งนี้ได้หนึ่งสองสาม เลขล่างออกเก้าสอง ฝั่งนี้มีเลขเก้า ฝั่งนี้มีเลขสองครับออกเก้าสองครับออกมาประกบอีก เป็นงวดที่สี่นะครับเนาะ งวดต่อมาฝั่งนี้ได้สี่ห้าหก ฝั่งนี้ได้เก้าศูนย์หนึ่งครับ งวดนี้ก็ ฝั่งนี้มีเลขหกครับนี่มีเลขหกมาทางด้านหลักสิบฝั่งนี้ก็มีเลขหนึ่งมาทางด้านหลักหน่วยครับนี่งวดนี้ก็มาประกบอีกครับนี่ มาประกบคู่อีก อ่าทั้งเบิด หางวดแล้วครับนี่ ถ้าตาเดินมานี่หางวดแล้วตามาประกบ หางวด ทั้งเบิดก็หกงวด อ่ามา อ่ามาอ่าหนึ่งสองสามสี่ ห้าหก อ่าเจ็ดเจ็ดงวด ประกบห้างวดแล้วก็สูตรนี้หลุดไปหนึ่งงวดมันไม่ได้ประกบนะครับเนาะ วันนี้มางวดต่อมาครับ อ่าสูตรนี้ได้สองสามสี่ ฝั่งนี้ได้ หนึ่งสองสามชนกันที่สองกับสามนะครับชนกันที่สองกับสาม กับมาสาม มางวดล่าสุดที่ ออกไปนะครับเนาะ ฝั่งนี้ได้ศูนย์ หนึ่งสองฝั่งนี้ได้เก้าศูนย์หนึ่ง อ่าชนกันที่ศูนย์กับหนึ่ง กับมาเลขหนึ่ง มาเลขหนึ่งครับ ที่เดิน ฝั่งนี้เดินจริงมาสองงวดฝั่งนี้เดินจริงมาหนึ่งงวด อ่ามาเบิ่งงวด เฮาที่ อ่าใส่งานนี่ว่าสิเป็นยังไงนะครับเนาะ สำหรับงวดนี้ก็ฝั่งนี้มีหก เจ็ดแปดนะครับเนาะสำหรับงวดนี้เด่น หกเจ็ดแปด งวดเอ่อทางด้านสูตรนี้ก็ได้สามสี่ห้า อ่าบ่ส้นครับงวดนี้บ่ส้น มีรุ่นครับบ่ส้น บ่ชนเนาะครับเนาะ บ่ชนมีรุ่นแต่ว่าก็สังเกตเบิ่งว่าต่างทางเดินของตัวเลขสำหรับสูตรนี้เนาะ เพิ่นสิเดินอ่าเดินเขาทางสองสองตัวนี่บ่อยที่สุดเนาะ บ่อยที่สุดอยู่ฝั่งนี้แค่สองครั้ง นอกนั้นก็สิอยู่ ที่สองแถวนี่ครับมีรุ่นสองแถวนี่ครับมีรุ่น เพราะว่าเพิ่นบ่เดิน อ่าทางนี้โดนแล้ว เดินอยู่ที่สองแถวนี่โดน แล้วก็ ทางด้านสูตรนี้ก็ ก็สิเดินคะเข้ากันไปครับนี่เดินคะเข้า กันไปแต่ว่าเพิ่นบ่มาทางนี้โดนแล้ว บ่มาทางนี้โดนแล้ว อ่าเพิ่นเดินอยู่ฝั่งนี้สี่งวด ครับฝั่งนี้อยู่สี่งวดแล้วแต่ว่าอยู่ซื่อ ตรงกลางนี้ อ่า เดินบ่อยละหลังๆมานี่ครับ แต่ว่ากับบ่เนี่ย เพิ่นมาสองเที่ยวเพิ่นอาจสิชิงมานี่บ่หาเลขแปดบ่ นี่ที่ลงนี่ นี่ที่มานี่อันนี้ก็ เอฟ ซี โปรดใส่ วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อ อ่าตัวเลขก็เป็นแค่แนวทาง เท่านั้น บ่สามารถการันตีได้ว่า อ่า สิมาบ่แต่ว่าอ่าทางด้านสูตรนี้ก็เดินเข้ามาแล้วหนึ่งงวด อ่าทางด้านสูตรนี้ก็เดินมาแล้วสองงวดเนาะครับเนาะ อ่า เอฟ ซี ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม อ่าก่อนที่นำไปใส่ บางคนก็สิชื่นชอบ อ่าสำหรับการทำสูตรแบบนี้เนาะ การประกอบเลขเด่น ให้ เอฟ ซี อ่าได้เบิ่งได้ชม ว่าสิได้ตัวใดเนาะครับเนาะ บาดนี้ น้อยก็สิลองลองจับเบิ่ง ลองจับเบิ่งนะครับเนาะลองจับประกบเบิ่ง อ่าที่แน่ๆก็ น้อยก็พอที่ อ่า รู้คร่าวๆแล้วว่าทางด้านอ่า หลักสิบ ล่างนี่ก็คือว่า มีตัวใดแน่แล้วนะครับเนาะ เฮาก็สิลองมาจับทางด้านสูตรนี้ว่า มีสาม สี่ห้าพ่อน้อยสิเอาทางเลข สาม สี่ห้านี่ ไว้ทางด้าน หลักสิบนะครับ ขอเปลี่ยนปากกาไหม สาม สี่ห้า สิบ สิบล่าง มาในทางด้าน หกเจ็ดแปด พ่อน้อยก็สิเฮ็ดให้เป็นหลักหน่วยเนาะ หก เจ็ด แปด หน่วยล่าง ลองจับ ประกบลองจับประกบเบิ่งครับ ก็สิได้ เก้าชุดนะครับเนาะ สาม หก สามเจ็ด สามแปด สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด บางคนก็อาจจะชื่นชอบในชุดนี้ หรือว่าที่ รอชมสุดใน สรุปล่างก็อีกอีกบ่โดนนะครับเนาะอีกบ่โดนบ่นานพ่อน้อยก็สิสรุปให้เพราะว่า ทางด้านเลขบนยังบ่ได้ลงนะครับเนาะ อ่าพ่อน้อยก็สิ ฟ้าวสรุปเลขล่างให้แล้วก็สิ อ่าลงเลขบนต่อนะครับเนาะ ทางด้าน เลขบนก็ อ่า รออยู่นะครับเนาะ ก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับ เอฟ ซี อ่าที่ชื่นชอบทาง อ่าเก้าชุดนี้อ่า บางคนก็ที่ มีเลขอยู่ในใจอยู่แล้วว่าตัวใดนะครับเนาะก็พากัน ใส่วิจารณญาณ ในการรับชมนะครับเนาะ ตัวเลข ก็เป็นแค่แนวทางเท่านั้น ถ้าผู้ใดชื่นชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้พ่อน้อยด้วยครับเด้อ คลิปอ่า แคปหน้าจอได้ครับสำหรับ เอฟ ซี บางคนที่ชื่นชอบ วันนี้พ่อน้อยก็ที่ที่เว้าค้างคาไว้ว่าพ่อน้อยสิขอปรับสูตรนะครับเนาะ ขอปรับสูตรเด่นล่างอีกสูตรหนึ่งสูตรเก่าที่ที่เดินดีนะครับเนาะ ถ้าพ่อน้อยว่าเบิ่งตาม สถิติแล้วก็คือ สูตรร้อยบวกสิบอ่าสูตรร้อยบวกหนึ่งนะครับเนาะ วันนี้พ่อน้อยก็สิบ่เฮ็ดร้อยบวกหนึ่งครับ ที่ที่ค่าเลขหนึ่งถิ่มเลยครับบัด นี่ครับ พ่อน้อยก็สิ ลบเลขหนึ่ง นี่ครับที่ว่าบวกหนึ่งคงที่นะครับพ่อน้อยสิบ่เอาแล้ว ลบถิ่มเลยครับนี่ ลบคงที่ถิ่ม บ่เอาแล้วครับ ก็สิมาแก้ แก้ใหม่นะครับ แก้ไขใหม่บัดนี้พ่อน้อยสิขอปรับสูตรแบบนี้ครับ ก็คือ พ่อน้อยก็สินับตัวนี้ ตัวหลักร้อยนี่เลยครับเอานับเลี่ยงเลยครับบัดนี้ ให้เป็นศูนย์เลยครับบัด นี้ครับ ขอเพิ่มเพิ่มอีกตัวหนึ่งนะครับให้เป็นสามตัวครับมันจังสีบ่หลุด เบิ่งตามสถิติแล้ว สูตรนี้ก็เดินดีนะครับเนาะ เพียงแต่ว่าเข้ามาเป็นสูตรสองตัวพักหลังมามันที่เดินสามตัวครับ อ่าพักหลังมาที่เดินสามตัวถ้า ทางวันเมื่อกี้นี่ถ้าปรับสูตรตะกอนหนานี่คิดว่า อ่า สามารถ อาจ อาจสิฟันได้นะครับเนาะอาจสิฟันได้ว่า อ่าตัวใด พักหลังมาสูตรนี้มันบ่เดินสองตัวมันเดินสามตัวครับอ่าเดินตัวหน้า ผมก็เลยขอปรับสูตร ขอให้มันเดินต่อนะครับเนาะเพราะว่าสูตรเดินดีอยู่ เบิ่งตามสถิติแล้ว อ่าพ่อน้อยก็สิขอปรับ อ่าตัวหน้ามันตั้งแต่เริ่มเริ่มปรับตั้งงวดนี้เลยครับนี่ ขอปรับตา เอ่อ งวด ที่ ออกล่าสุดเนาะครับเนาะล่าสุดขอปรับเป็นเลข สี่ห้าหกนี่ครับ เป็นต้นไปเนาะครับเนาะสี่ห้าหก ขอปรับ สูตรบัดนี้สีพอมีร้อยบวกหนึ่งครับบัดนี้สีมีหลักร้อยเดินอย่างเดียว บัดนี้งวด งวดนี้ก็ที่ อ่าถ้านั่งทางด้านหลักร้อยก็คือเลขห้า เลขบนออกห้าเก้าสี่นะครับเนาะออกห้าเก้าสี่ อ่าสำหรับสูตรนี้ก็จะได้ห้า หก เจ็ดก็ที่เป็นสูตรสามตัวครับต่อไปบัด เป็นสูตรสามตัวนะครับ ปรับสูตรใหม่ นี่ครับ ปรับสูตร อ่าปรับสูตรหน่อยเพราะน้องก็จะเขียนไว้ครับนี่ ปรับสูตรใหม่ นี่ครับปรับสูตรใหม่เพื่อมา อ่าสีมาประกบกับ สูตรนี้สูตรนี้ก็เดินดีครับนี่เดินดีอยู่ครับนี่ อ่าตั้งแต่ รุดแค่สองครั้งนี่ครับก็เดินต่อ ตลอด อ่างวดที่แล้วกับ ประกบกันอยู่ อ่าต้นกันอยู่ครับถ้าถ้าถ้าสูตรนี้อ่าปรับตั้งงวดแรกก็ที นี่ครับ ผมดิท่าสีเบิ่ง อ่า ถ้าส้นกัน ก็คือ สี่ห้าหก กับที่ส้นกันที่ อ่าสี่กับห้านี่ครับสี่กับห้า สองตัว จากสามตัวที่เหลืออยู่ อ่า สองตัวมันก็จะ อ่าง่ายขึ้นในการอ่า เร่ง อ่าทางด้านเลขเด่นนะครับเนาะอ่าเลข เลขล่าง เลขล่างก็ออกหนึ่งสี่นะครับเนาะออกหนึ่งสี่ อ่าส้นสองตัวก็มาเลขสี่นี่ครับมาเลขสี่ทางด้านสองสูตรนี่ ก็มาเลขสี่ อ่านี่ครับเอาเลขสี่ครับ ต่อไปนี่ก็จะได้ส้น อ่า ทางสองสูตรนี้ ใส่กันเบิ้งเนาะครับเนาะบาดนี้เฮาก็สิมาเบิ้งงวดนี้พร้อมเนาะครับเนาะสำหรับ อ่าสองสูตรนี้ก็คือ สูตรนี้ห้าหกเจ็ดอ่างวดใหม่นะครับบาดนี้ปรับสูตรพอปรับสูตรแล้ว ห้าหกเจ็ดบาดนี้ทางนี้ก็ได้ห้ากับหกเท่ากับว่าส้นกันที่ ห้ากับหกนะครับงวดนี้ส้นกันที่ห้ากับหก เลขห้ากับเลขหก อ่าเป็นเลขที่เด่นนะครับเนาะ สำหรับสองสูตรที่ ที่ส้นกันสองสูตรนี้ วันนี้เฮากติมา เบิ้ง ตัวที่ประกบกันใส่กันเบิ้งครับว่าบัด ว่าทางด้านสูตรที่เดิน ตรงนี้ก็ได้ เลขห้าครับนี่มีเลขห้า อ่ามีเลขห้า สำหรับคลิปนี้ก็ ยาวเติบแล้วเนาะพ่อน้อยก็ขอโทษขออภัยด้วยครับเด้อถ้าคลิปนี้มันยาวเกินไปก็ขอโทษขออภัยเพราะว่าอ่าขอปรับสูตรนำในคลิปนี้เนาะครับเนาะ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ